สวัสดีครับพบกับผมเดียเกมกันอีกเช่นเคยนะไปลุยกับเกม BloodStrike กันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
โน่นะ นี่ดีนะหัวแคนคุณ
บักค่านี่แม่
คุมพฤติกรรมโน่นะ ไม่งั้นต้องโดนแล้วพี่เดีย โดนแล้วนะ อายุไม่เกี่ยวนะกูใส่แล้ว <chuckles> เออ ชอบอยู่แล้วแก่ ๆ อย่างเงี้ย
บักค่านี่แม่
อืม
โอ้
นี่ดีนะเนี่ย
รอบที่แล้วไปบ้านมาแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งมันไม่ตอบแชทคุย
พี่ท็อปพี่พี่ท็อปมาคุม ไม่แปลกเลยพี่ว่าทำไม ที เค เอ เอ็กซ์ อาร์ พยายามหักคอกูจังเลย กูรู้แล้ว
อืมมันก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว
เออ ไปขอใครเล่นด้วย ใครก็ไม่ให้เล่น น่าสงสารชีวิตไอ้โน่ ผมไม่มีใครเลยดูดิผม
ไม่ไม่อย่าพูดงงเองอ่ะเยอะ
ไอ้เหี้ย คลิปยับเลย แปด ตัวพี่เดี๋ยว
เฮ้ยเสียงอะไรติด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 อยู่เนี่ย
ๆ ๆๆ ของเข้า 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 เขาโดนแล้ว เขาโดนแล้ว เดี๋ยว ๆ <chuckles> เขาโดนแล้ว
กดชิปเยอะเกินเลย
เออ โอ๊ย โดนแล้ว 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 โดนแล้ว
จันโดเก็บตาล่าหน่อยทีโอ้โหมัวโอ้โหเก็บทองอย่างไม่สนใจ ตาล่าเลยอ่ะจันโดอ่ะ โอ้โหสนแต่ทองเลยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวอยู่นี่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 มามามาตามมาตามมา
ตังค์ไม่มี
ค้ำหน่อยค้ำหน่อย เดี๋ยวให้
บอทหรือเปล่า
บอทก็บ้าละ อู้ตายกูตาย โอ้ตัวเดียวได้อยู่นะเนี่ย
อืม
ดาว
หมดแล้วมั้ง
ไม่ไม่มันดาวเฉยๆอะ
ยังไงเพื่อนมันตายแล้วเนี่ย
มันไม่มันชุบมันชุบมันชุบ เมื่อกี้มันชุบมันชุบทัน
มันตัวลงมาใหม่ อยู่บ้านเขียว
มา
ไอ้เหี้ยหลังคานี้นี่หว่า
เออ
เนี่ย
ขึ้นไปแล้วตามตูดเลย
เอา
ตามตูดตามตูด
ผมลงมาแล้ว มันโดดไปทางไหนโอ้ลงข้างล่างล่างล่าง
ลงไปแล้วลงไปข้างล่างแล้ว ลงไปโหลดลงไปโหลด
จะโดดจัดการแล้ว
เดี๋ยวผมเนี่ย
ลาดลาดลาดอืม
<chuckles>
ไม่ทัน
อยู่ไหนวะ
ไม่เอาหรอกปืนแดงมันเนี่ย
วิ่งออกฝั่งนี้หมดแล้วอะ
มีใครเอาไหมปืนแดงมัน นี่ไงลงใหม่ลงใหม่ฝั่งนู้น อ๋อข้าม ข้ามภูเขาไป ไอโน่เงียบเลยไอโน่อะเมมอย่างเดียวเลย
เม้มเม้มเลย
อืมแคนทีน นี่อารมณ์ดีซะด้วย สงสัยไปว่าวมา
บอทนี่หว่านึกว่าคน
นะ
โอ้โห สัตว์เอ้ย
เฮ้ยหลังนี่หวะ ไหนวะ อ๋อ อยู่หัว
มึงจะดมแม่ง
ไปไหน
อืม ไหนวะ
อยู่ไหนนะ โอ้ย
บอทบอทหักคอบอทเล่น
โอ้ยเก่งจังเลย
อืม ธรรมดา เดี๋ยวหาคนเราเรามันก็ เรียกไง มันจะจองล้างจองผ่านเรา หากบอทเนี่ยสบายใจ อู้อยู่นี่เต็มเลยนะ
ทำบอทแล้วสบายใจ
เนี่ยเนี่ยเต็มเลย
นี่กูจะไปไหนดีวะเนี่ย
เนี่ยตีหนึ่งอะโอ้ขับรถขับรถ อุ้ย ดาวสอง
บนหัว
อุ้ยเหี้ยเต็มเลย โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วกูตายปืนพก บนหัวจ้าบนหัวจ้าลงมาแล้วจ้า
อ้าว
โอ้ย
<laughs> เรียกชอบเลยเสียง
ปืนพกมันยังยิงไม่โดน
โอ้ยยิงอะไรของกูวะเนี่ย อ่า หัวเอ้ย เออ
อุ้ย จะตายนี่หว่าลืม โอ้ลืมดูเลย ลืมดูเลือดตัวเอง
ลืมตัวไปแล้ว
เออ ไม่เป็นไรตังค์เยอะอะอยากใช้ตังค์
เหี้ยตกใจเลยมานั่งที่อะไรตรงนี้
มีตาล่านี่หว่า
ซาร่าไม่อยู่
โอ้โหไอ้บอล โอ้โหให้เขาใช้ท่าหน่อย
เออ เห็นใจมันบ้าง <laughs> มันบ่นสามตาแล้วไม่ได้ใช้ แทนท็อปถอย
ซ้ายมี
ถอยหลังมาจะฮิวให้
โอ้โห
อุ้ยเต็มเลย อยู่นี่ก็มีนะ ตัวหนึ่ง ไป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  ว่าตีนี้มันน่าจะตึงอยู่นะ
ไม่โดนได้ไงวะ อะไร
เออ
เดี๋ยวเขาเล่นเกมอยู่ใครกัน ไม่ตายเหี้ยเอ้ยข้างหลังเข้า
เอาหลังเข้า
กูว่าแล้วหลัง
เฮ้ยเอาไปไปเสียงทำไม
จะท
โอ้วงบีบละแมวละ
เออ
ไอ้บอลโดนอีกแล้ว
ข้างในเรียกไอ้ดอกป่ะ
อ่าเอาขวาไหมใกล้สุด
ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง รีเลือกก่อน เฮ้ยหมดปะน่ะ
หมดแล้วมั้ง
ยัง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 เยอะอยู่
บอลบนเขา
อ้าว หินลั่น
เจอละบนเขา
อันนี้มีสไนอ่ะ อ้าวผมเก็บแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยกดผิด skill
บนเขาดาว ตายเหลืออีกตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวแก๊สตัวแก๊ส ก็แตกก็แตก สวย นู่นนู่นตรง airdrop เรา
เยอะชิบ ปาระเบิดไฟ ปาไปปาไปไหนไม่รู้กูปาสูงไว้ก่อน
อยู่ปั๊มน้ำมัน
อืมกำลังเข้าเมือง
ดาวหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
ในในบ้านในบ้านในบ้าน ชุบเร็วเพื่อน อ๋อไม่ชุบอ่ะ
กลัว จานท็อปได้คิวไง
นี่นี่ตรงนี้
มาม่วง
ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่
มักม่วงไม่อยู่แล้ว
บนหลังคาปะ
เดี๋ยวละ วิ่งเลยนะ
ลงใหม่เยอะเลยอะ
โอ้ด้านบนเต็มเลย ตรงกลางอ่ะ ไอ้เหี้ยเข้ามาอยู่ในดงผีดิบ
ฮิวแล้วจันท็อปฮิวให้ละ
Thank you
โดโดโดอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงซื้อของซื้อของ
ซื้อของเหรอ กูปิดหน้าประตู
ใช่ใช่ใช่
กูปิดหน้าต่าง
ข้างบนหัวบนหัวเข้า
เฮ้ย นี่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  สองตัวสองตัว
ยี่สิบวินะโน โอเค จะจบแล้วแล้วเดี๋ยว
อืมฮึ
จันท็อปฮิวให้ละ โน่หมดคือดาวแล้วขอมานะ
ตรงที่เดิมเลย
ฮิวละฮิวละ
ไอ้เหี้ยเต็มเลยสัตว์
โอ้โหกูลงมาลงตีนอีกแล้ว
สามสาม หมดแล้วนี่ หมด
หมดอ้าว
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
จะว่าวแน่นอนเลย
จ้า
เออ ฝากล้างตูดให้เชื่อมด้วยนะ
จานเดีย
นี่
เดียมาแล้วอ่ะ ดูดิ ดูดิ สองตาติดแล้วเนี่ย
ต้องกดแล้วล่ะสงสัยต้องกดแล้วล่ะเกมหน้าฉันขอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ